คุณผู้ชมคะมาถึงช่วง Healthy Heart สนับสนุนช่วงโดยโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแนวทางการรักษาโรคลิ้นหัวใจกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับคุณหมอนะคะ โชคชัยสุวรรณกิจบริหารศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยครับสวัสดีอีกครั้งครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแนวทางการรักษาของโรคลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็ลิ้นหัวใจตีบนะคะว่ามีแนวทางการรักษายังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยเราไม่มีใครอยากเจ็บตัวการกินยามีใช้ได้นะฮะแต่ปัญหาก็คือว่าการกินยาเนี่ยเป็นการรักษาเฉพาะในโรคซึ่งเป็นไม่เยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วรักษาประทังอาการไป แต่ในบางรายในบางกรณีซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าการทานยาอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้ผล
อืม
ก็อาจจะมีวิธีอื่นอีกเช่นถ้าลิ้นหัวใจตีบก็ใช้วิธีทำบอลลูนให้มันขยายออกได้แต่ถ้าเกิดอาการของโรคหนักมากกว่านั้น
ค่ะ
ลิ้นหัวใจเสียเยอะไม่ว่าจะเป็นรั่วหรือตีบการผ่าตัดก็อาจจะมีความจำเป็นเพื่อเข้าไปซ่อมหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยปกติแล้วถ้าเราสามารถซ่อมได้ซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่ลิ้นหัวใจรั่วเป็นหลักเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีแบบนั้นลิ้นหัวใจมักจะมีเป็นเนื้อเยื่อซึ่ง มีส่วนเกินเยอะกว่าปกติแล้วก็ตัดตัวนั้นออกแล้วก็ใส่ ขอบลิ้นหัวใจเข้าไปแทน
อ
ซึ่งเป็นการบังคับให้ลิ้นหัวใจมันเล็กลงในอยู่ในขณะที่เป็นปกติ
ืม ค่ะ ค่ะ
แล้วลิ้นหัวใจมันก็สามารถทำงานได้
อืม
นะฮะอันที่หนึ่งนี่เรื่องของการซ่อมนะฮะแต่ในบางครั้งในบางรายเนี่ยมันเสียเยอะเราไม่สามารถซ่อมได้เราก็ต้องมีการปรับหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจซะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลิ้นหัวใจที่เราสามารถใช้เปลี่ยนเนี่ยมันก็มีอยู่2ชนิดอันที่1เป็นลิ้นหัวใจที่เป็นโลหะสังเคราะห์นะฮะ
ค่ะ อืมเป็นโลหะที่เข้าไปฝังในร่างกายเราในหัวใจเราเหรอคะ
เป็นโลหะแบบเนี้ย ใช่ครับใช่ฮะตรงขอบเนี่ยเป็นขอบนิ่มๆเหมือ้นขอบผ้าซึ่งเราใช้
โอ
เย็บเข้าไปกับไอ้ขอบลิ้นหัวใจของคนปกติส่วนตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นบานพับนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่บังคับให้เลือดไหลทางเดียวมันสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตของคนไข้
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
ในร่างกายเราไม่เคยมีแบบนี้
ค่ะ
หลังจากผ่าตัดเสร็จเราก็ต้องทานยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดมันมีลิ่มเลือดเกิดขึ้นทำให้ลิ้นปิดเปิดได้ไม่สะดวกอันที่หนึ่ง
อืม
หรืออันที่สองถ้ามันเกิดเป็นลิ่มเกิดขึ้นแล้วมันหลุดลอยไปอุดที่สมองมันก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตส่วนใหญ่ใช้แบบนี้ได้แต่ในบางครั้งในบางกรณีถ้าคนไข้มีอายุที่อายุเยอะมากๆนะฮะหรือว่าอายุน้อยเลยจริงๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ผ่าตัดโดยใช้ลิ้นหัวใจที่เป็นเนื้อเยื่อแบบนี้นะฮะ
อืม
พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ย กินยาทานยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดไป3เดือนเท่านั้นเองเสร็จแล้วก็จะหยุดนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทานต่ออีกเลยข้อดีก็คือว่า
อืม
คนไข้ที่อายุมากๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการทานยามีสูงโดยเฉพาะยิ่งเลือดออกในสมองถ้าคนไข้สูงอายุเราก็มักจะใช้เป็นเนื้อเยื่อมากกว่าแต่ว่าข้อเสียมันก็มีมันมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างจะจำกัดประมาณ
โอ้
2-15 ปี
ก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่
ก็ต้องมาดูว่ามันเสียมากน้อยขนาดไหนแล้วพิจารณาซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่ง
และการผ่าตัดโรคลิ้นหัวใจเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมคะคุณหมอ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะจะนานมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับจำนวนลิ้นหัวใจที่เราต้องไปซ่อมหรือไปเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นลิ้นเดียวส่วนใหญ่ 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จ
มีเคสไหมคะที่ได้รับการรักษาและผลของการรักษาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
มีครับมีขออนุญาตยกตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งนะคุณประกาศิษย์นะจะไม่เรียกว่าวันดีคืนดีเรียกว่าวันร้ายคืนร้ายก็มีอาการเหมือนมีไข้เหนื่อยแน่นอกก็มาทำอัลตราซาวด์หรือที่เราบอกตั้งแต่แรกคือ echocardiography เนี่ยนะครับพบว่าลิ้นหัวใจรั่วค่อนข้างมากนะ
ค่ะ อืม
สงสัยว่าเกิดจากการติดเชื้อของลิ้นหัวใจแล้วก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนลิ้นหัวใจให้ผลการรักษาก็เรียบร้อยดีตอนนี้ประมาณ 3-4 เดือนคนไข้ก็สามารถออกกำลังกายได้ตามปกติ
อืม
วันละประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะใช่
คราวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยกังวลนะคะพูดถึงเรื่องการผ่าตัดก็ไม่อยากมีรอยแผลเป็นรอยแผลเป็นผ่าตัด
ครับถูกต้อง
ยาวไหมคะ
ส่วนใหญ่นะครับปัจจุบัน วิวัฒนาการเรื่องการรักษาเปลี่ยนไปเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆดีขึ้นเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าความผิดปกติของคนไข้มีอะไรบ้างแผลก็จะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนสมัยก่อนสิ่งที่เราทำคือประมาณ
ค่ะ อื ม
4-5 เซนขนาดนี้
อ๋อก็เล็กนิดเดียวเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคลิ้นหัวใจกันนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านและตัวอุ๋ยเองเนี่ยเข้าใจกับโรคนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
เล็กนิดเดียว ครับผม ครับผม ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะอยากดูแลสุขภาพหัวใจที่ดีของคุณนะคะโทรเข้ามาได้ที่ Contact Center นะคะ1719ค่ะ